ยามได้ว่าดี ยามบ่มี เออ ให้กลายว่าบ่ดีซ้ำยายจ๋าเอ้ยนะฮะ เออ นี่แหละคือความเป็นจริง รู้เร็วเป็นดี จะได้ตรวจสอบนะ เช็คกับเจ้าของ ดูแลเจ้าของ เก็บเงินไว้ support เจ้าของ อ่า เหตุผลเรามีหรือไม่มี ไม่มีใครอยากรู้ อืม ถามแล้วไม่ได้ อืม ตอบกลับ อย่างหน้าชา เจอคือกัน เคยเจอมาหมดละสำหรับยายนะ วันนี้หนูเจอ หนูก็สิได้เข้มแข็งนะ เออ ทุกคนที่เจอน่ะ ปัจจุบันเนี่ย เรายังไม่เคยขัดใครอะเออ มันก็เป็นดีนะ แต่ถ้าพอเราเริ่มขัดเมื่อไหร่ อยากเห็นก็ลองตั้งแต่เงินในกระเป๋ายังมีอยู่เด้อแหงยังหาเงินไหวอยู่เด้อฝากถึง ทุกคน เจอแล้วเราก็ต้องเข้มแข็ง ถอยหลังมารักตัวเอง save ตัวเอง เก็บเงินไว้ดูแลตัวเองค่ะทุกคน ง่ายๆเลย